ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ถ้าเขาบอกคุณได้เนี่ยเขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกไพ่ทั้งหมด 10 ใบนะคะ เป็น random นะคะ คลิปนี้นะ ขอให้คำแนะนำจากไพ่ยิปซีออกมาอย่างแม่นยำที่สุดนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสั่งมูเตลิปนะคะ ลิปสติกสายมูนะคะ จากแบรนด์ของหญิงนะคะ ก็สามารถกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ มีทั้งหมด 5 สีนะคะ ถ้าใครไม่แน่ใจว่าจะใช้สีไหนจริงๆทาได้ทั้ง 5 สีแล้วผิวคนไทยหญิง confirm เลยนะคะ เพราะว่าทาแล้วหน้าไม่ drop หน้าสว่างนะคะ ก็ จะสอบถามก่อนก็ได้จะ inbox เข้ามาก็ได้ หรือว่าจะกดลิงก์ใต้โปรไฟล์ก็ได้นะคะ ลิปนี้นะคะจะเป็นเนื้อ matte กำมะหยี่นะทาแล้วจะไม่แห้งเป็นขุยนะคะ แล้วก็จะไม่ติดแมสด้วยนะคะ สีสวยทุกสีแน่นอนนะคะ โอเค ไปตามกันเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าข้อความนะคะ จากเขาถึงคุณเนี่ยนะคะ เขาอยากจะบอกว่าอะไรบ้างนะคะ ขอเลือก10ใบนะ2 3 4 5 6 7 8 9 10ใบที่1นะคะเป็นไพ่ High Priestess นะคะ ใบที่2นะคะเป็นไพ่4ดาบนะคะ อัศวินถือดาบนะคะ3ไม้เท้าค่ะ9เหรียญนะคะ Hermit นะคะ Eight of Swords นะคะ Two of Swords ค่ะQueen of Swords นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ The Sun นะคะ โอเค หญิงประเมินสถานการณ์ก่อนนะคะ หญิงประเมินสถานการณ์จากไพ่นี้นะคะ หญิงคิดว่าคุณหรือเขาอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่โสดนะคะ หรืออาจจะทั้งสองคนเลยนะคะ อาจจะเป็นแบบลักษณะเหมือนกับมีคนมีตัวจริงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาคุยกันอะไรประมาณนี้เนาะ จะควรไม่ควรแล้วแต่จะทรงโปรดนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นไพ่ที่เล่ามาเนาะ ทีนี้นะคะ ไพ่เนี่ยเล่าประมาณว่าข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ เขาพูดว่า พูดนะ ว่า ถึงแม้จะไม่ได้เจอกัน ถึงแม้จะไม่ได้คุยกัน ถึงแม้จะห่างกันไปสักพักแล้ว ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะบล็อกการติดต่อสื่อสาร ถึงแม้ว่าคุณจะโกรธ ถึงแม้ว่าคุณจะเกลียดอะไรเขาก็ตามเนี่ยนะคะ เขายังคิดถึงคุณและรอการที่จะได้คุยกับคุณในสักวันหนึ่งนะคะ เพราะว่า คุณเป็นเหมือนแบบ เป็นคือไพ่เดอะซันเนี่ยนะคะ มันเป็นแสงสว่างเนาะ มันเป็นไพ่ พระอาทิตย์นะคะ แต่ว่า ถ้าให้ตีความหมายคือคุณเป็นเหมือนความสุขในใจเขาอย่างหนึ่งนะคะ คือเขาอาจจะแบบมีพันธะแล้ว หรือคุณอาจจะมีพันธะแล้ว ขอแค่เขาได้มองเห็นการ เติบโตของชีวิตคุณ เห็นคุณเดินไปข้างหน้า แค่นี้เขาก็มีความสุขแล้วอะไรประมาณนั้น มันอาจจะโรแมนติกนิดนึงในเวลาที่อาจจะไม่ควรนะคะ แต่ว่าไพ่ก็เล่ามาประมาณนี้นะคะ ก็เป็นความหวังดีแหละนะคะ จากเขาเขาไม่ต้องการที่จะทำให้ชีวิตของคุณตกต่ำลงไปอะไรหรอกนะคะ เขาแค่ได้มองเห็นคุณเติบโตในโซเชียลก็พอแล้วนะคะ คุณอย่าลืมอัปเดตชีวิต ของคุณในด้านดีๆนะคะ ลงไปนะคะ เพราะว่าเขาแอบมองแอบดูคุณอยู่นะคะ เพราะว่าเขา เหมือนกับชื่นชมคุณอะชื่นชมนะคะคิดถึงเป็นห่วงเป็นใยอะไรประมาณนี้นะคะยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่นะคะก็ประมาณนี้นะคะโอเคสำหรับใครที่อยากให้ชัดกว่านี้นะคะก็แนะนำมาดูดวงส่วนตัวกับหญิงนะคะก็กดที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะคะแนะนำเป็นแบบโทรคุยนะคะถ้าโทรคุยเนี่ยข้อดีของการโทรคุยคือ สมาธิของเราร่วมกันเวลาเลือกไพ่ก็จะมีสมาธิมากขึ้นนะคะแล้วก็จะได้ถามตรงประเด็นนะคะแล้วก็จะได้ดูพื้นดวงอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเป็นถามตอบมันเลือกไพ่แค่5ใบบางทีอาจจะตอบไม่ชัดหรือว่าไพ่อาจจะขึ้นมาไม่หมดนะคะโอเคแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณสำหรับการกดหัวใจกดแชร์กดคอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ